สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็สิมาแนะนำนะครับ เป็นลายภูไทที่เคยลงสอนหลายปีแล้วนะครับ เป็นลายภูไท ลายภูไทง่ายนิดเดียวอาจารย์ยุทธนะครับ มารีลั่นใหม่นะครับ สอนใหม่หายไปนานแล้วนะครับ โน้ตก็มีที่เขียนไว้นะครับ เป็นหลายตอนอยู่เอามาลองตอนที่หนึ่งครับ ผมสิ เรียนใช้ดนตรีไปฟังนะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาโน้ตกันนะครับ เริ่มครับ อีกรอบหนึงครับ ขึ้นหัวที่ประมาณนี้นะครับที่เด่นนะครับ มาเอาโน้ตกันครับ บรรทัดแรกครับ มีมีซอลลา มีเรโดลาซอลลานะครับขึ้นคล้ายๆลายโปงลางนะครับ เริ่มครับมีมีซอลลานะครับเป็นสาม กอปิกนะครับ มีเรโดลาซอลลา กอปิกนะครับคำสุดท้าย อีกรอบหนึ่งครับ เบิ่งมือนะครับ มีมีซอลลา มีเรโดลาซอลลา อีกรอบหนึ่งครับมีมีซอลลา มีเรโดลาซอลลา บรรทัดที่สองครับโดมีซอลลา โดมีซอลลาโดดึนมีเรโดลาซอลลาครับเป็น โดเส้นสองนะครับโดมีมีนี่เส้นหนึ่งนะครับ เบิ่งปิกนี่นำ ต่อไป โดมีซอลลาโดดึนมีเรโดลาซอลลานะครับโดมีซอลลาโดดึนดึนตัวตัวนะครับโดดึนดึงดึงออกนะครับโดแล้วก็ดึน โดดึน โดดึนมีเรโด ลา ซอล ลา รอบหนึ่งครับ โด มี ซอล ลา โด ดึน มี เร โด ลา ซอล ลา ผมว่าได้แล้วนะครับ เราก็มาต่อกันสองอัน หนึ่งกับสอง มี มี ซอล ลา มี เร โด ลา ซอล ลา สอง โด มี ซอล ลา โด ดึน มี เร โด ลา ซอล ลา ที่สามครับ บัดนี้ มี ซอล โด เร มี แต๋ว มี นะครับ มี ซอล โด เร มี แต๋ว มี ลา มี แต๋ว เร มี แต๋ว มี มี ซอล โด ตัวที่สามครับ มี ซอล โด เร มี แต๋ว มี ลา มี แต๋ว เร มี แต๋ว มี นะครับ เป็น มี ซอล เร มี แต๋ว มี แต๋ว บางทีนะครับ มี ซอล โด เร มี แต๋ว มี ต่อไปนะครับ ลา มี แต๋ว เร มี แต๋ว มี ครับ ร่วมกัน หนึ่ง สอง สาม มี มี ซอล ลา มี เร โด ลา ซอล ลา สอง โด มี ซอล ลา โด ดึน มี เร โด ลา ซอล ลา สาม มี ซอล โด เร มี แต๋ว มี ลา มี แต๋ว เร มี แต๋ว มี ครับ อันที่สี่นะครับ ลา ซอล ลา โด เร มี แต๋ว มี มี เร โด ลา ซอล ลา ครับ เป็น ลา ซอล ลา โด เร มี แต๋ว มี มี เร โด ลา ซอล ลา อีกรอบหนึ่งครับ ลา ซอล ลา โด เร มี แต๋ว มี มี เร โด ลา ซอล ลา นะครับ เอาใหม่ครับ ลา ซอล ลา โด เร มี แต๋ว มี มี เร โด ลา ซอล ลา ร่วมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ มี มี ซอล ลา มี เร โด ลา ซอล ลา โด มี ซอล ลา โด ดึน มี เร โด ลา ซอล ลา มี ซอล โด เร มี แต๋ว มี ลา มี แต๋ว เร มี แต๋ว มี ลา ซอล ลา โด มี แต๋ว มี มี เร โด ลา ซอล ลา ตอนที่ออกนะครับ คลิปที่หนึ่ง โด ดึน มี เร โด ลา ซอล ลา เป็นตอนที่ 5 นะครับ ไล่ออกนะครับ ไล่ส่งไล่ออกครับ โดดึนนะครับ โดดึน ดึงสายลงนิดหนึ่งครับ โดดึน มีเรโดลาซอลลานะครับ โดดึน มีเรโดลาซอลลา ร่วมกันไปนะครับ ทั้งห้าบรรทัดนะครับ มี มี ซอลลา มี เร โด ลา ซอลลา โด มี ซอลลา โดดึน มี เร โด ลา ซอลลา มี ซอล โด เร มี แถว มี ลา มี แถว เร มี แถว มี ลา ซอลลา โด เร มี แถว มี มี เร โด ลา ซอลลา โดดึน มี เร โด ลา ซอลลา ครับ เฮาได้แล้ว เฮาก็เอามาใส่ดนตรีลองเบิ่งครับ ครับ ลายภูไทง่ายนิดเดียว ตอนที่ 1 ครับ ประกอบดนตรี เล่นวนอีกครับ วนรอบหนึ่ง อีกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็ต่อคลิป 2 ให้นะครับ เรียนภูไทง่ายนิดเดียวนะครับ อาจารย์ยุทธนะครับ